สมมุติว่าผมเลือกเทรดสามคู่ ทุน สามพัน ดอล ผมเทรดหนึ่งพอร์ตหรือแยกสามพอร์ตพอร์ตละพันดอลดี อาจจะต่างกันหรือไม่มีข้อดีข้อเสียอย่างไร ในในในความคิดผมเนี่ยคือเหมือนกันนะครับผมก็คิดว่าเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีจุดที่แตกต่างในเรื่องของความรู้สึกนะครับในความรู้สึกเนี่ยคือเวลาเราเจอกำไรขาดทุนเนี่ยในพอร์ตเดียวกันทั้งสามคู่ในพอร์ตเดียวกันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเวลาดีใจก็ดีใจใจหายเลยนะบางทีก็ชนะหมดกันเหมือนกันหมดทั้งสามตัวแพ้ก็แพ้เหมือนกันทั้งสามตัวมันก็มีนะเพราะอาจจะเป็นที่ความรู้สึกเราว่าเราจะทันความรู้สึกของตัวเราเองหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแยกออกจากกันเนี่ยเราก็จะแยกความรู้สึกออกจากกันได้อันนี้พอร์ตหนึ่งพอร์ตสองพอร์ตสามนะครับอ่าซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะกำไรขาดทุนแค่ตัวของมันเองณวันนั้นแค่ออเดอร์เดียวนะครับแค่ครั้งเดียวเพราะมันเทรดแค่วันละครั้งถูกต้องไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะแยกความรู้สึกแยกอารมณ์ได้ดีกว่าอืม แต่ถ้าส่วนตัวผมผมก็เทรดรวมกันไปเลยเหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรมีแต่เรื่องของมีแต่เรื่องของความรู้สึกโอเคนะครับตรงจุดนี้